ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศเลยพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนฝนก็ตกลิ้นมา ฝนตกลิ้นมากก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้อง คอกเป็นคอกยานมนะครับเป็นคอกว่ายานม ก็ได้มาตรวจเพิ่นอยู่ครับ ช่วงเช้าเพิ่นก็นอนนะครับต้องตรวจงัวช่วงเช้าช่วงแลงนะครับ บรรยากาศเมื่อคืนฝนลิ้นมา ก็ถือว่าเพิ่น กินแล้วเพิ่นก็นอนอยู่แบบนี้ครับเพราะว่าผมเอาใส่ฟางไว้ให้เพิ่นกินตอนกลางคืน เก็บฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ การเลี้ยงงัวก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้คือคอกนะครับคอกก็เป็นสิ่งที่สำคัญเลย นะครับสำหรับมือใหม่สำหรับเลี้ยงงัวต้นน้ำเฮานะครับต้อง คอกเตรียมคอกไว้แล้วก็ต้องไปเตรียมแปลงหญ้าครับ มีแปลงหญ้าไว้นะครับต้องเลี้ยงงัว ทุกมื้อนี่ครับต้องมีแปลงหญ้าเด้พี่น้องครับต้องต้องมีที่ปลูกหญ้าแล้วก็มีที่ปล่อยนะครับมันแตกต่างกันเพราะว่า อ่าแต่ก่อนน่ะที่สถานที่กว้างนะครับปล่อย ได้ทุ่งปล่อยไปได้สบายเลยแต่ ทุกมื้อปัจจุบันนี่ครับเพิ่นปรับมา ล้อมนะครับปรับมาล้อมนาเจ้าของมันก็เลยสถานที่เลยน้อยลงนะครับ เออผมแม้แต่ตัวผมก็เรื่องปลูกหญ้าเลยพี่น้องครับปลูกหญ้าเพียงเวลาสิบห้าไร่นะครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวสิบห้าไร่ปรับจากแปลงที่ทำนาแหละครับมาปลูกหญ้าไว้ให้งัวได้กิน นะครับปลูกหลายสายพันธุ์นะครับปัจจุบันนี่ก็เลย ปลูกหญ้าเพงโกลาครับไว้นะครับแปดปีแล้วพี่น้องครับปลูกหญ้าเลี้ยงงัวแปดปีแล้วนะครับ นี่ก็เป็นคอกยานมนะครับตัวใด งัวตัวใดได้ห้าเดือนนะครับผมก็จับยานมออกมา แยกแม่แยกลูกมานะครับแม่เพิ่นก็ได้สมเร็วนะครับ สมเร็วเขาก็เลี้ยงงัวบ่เสียเวลาเลยพี่น้องครับถ้า แม่เพิ่นได้ผสมเขาก็เลี้ยงงัวบ่เสียเวลา นี่งัวสามตัวนี่ผมก็แยกออกมานอนอยู่แบบนี้นะครับ นี่ต้องให้เพิ่นได้ย่างนะครับได้เวลาเพิ่นก็จะออกไปกิน ผมก็บ่ได้ขังเพิ่นตลอดเด้พี่น้องครับผมก็มีแปลงปล่อยนะครับมีแปลงหญ้าปล่อย นั่นแหละครับแปลงสวนด้านในนะครับสามไร่นะครับ สวนด้านในสามไร่เป็นแปลงหญ้าเพียงโกลานะครับ แปลงหญ้าเพียงโกลาอยู่ด้านในสามไร่ผมก็สิปล่อยงัวออกงัวน้อยสามตัวนี้เข้าไปเลย ผมปล่อยเฉพาะงัวน้อยสามตัวนี้เนี่ยพี่น้องครับผมบ่ได้ปล่อยทุกทุกตัวนะครับ ปล่อยงัวที่ผมจับยานมมานะครับผมสิบ่ขังตลอดให้เพิ่นได้ไป อ่าแค่ได้ย่างได้กินในเลี้ยมในสวนเพราะว่า น้ำ ฝนตกน้ำปุ๋ยคอกเข้านี่ไหลเข้าสวนนะครับ นี่ครับปุ๋ยคอกนี่ครับ ไหลเข้าไปในสวนในแปลงหญ้านี่แหละครับ หญ้าก็เลยงามตลอดเลยพี่น้องเมื่อว่า ช่วงหน้า แล้งหน้าฝนทุกหน้าครับเพิ่นก็เลยงามนะครับหน้าแล้งผมก็สูบน้ำใส่เพิ่นก็งามตลอดว่าเฮาก็มีหญ้าเขียวกินตลอด นี่นะครับแม้แต่การเลี้ยงงัวต้นน้ำนะครับมือใหม่ก็ต้องศึกษาไปก่อนครับแปลงหญ้าก็สำคัญ ครับช่วงฝนบ่ตกมันก็เจอปัญหา ช่วงหน้าแล้งผมเคยปล่อยงัวไล่ทุ่งไปพี่น้องไปเจอปัญหาน้ำกินก็บ่มีนะครับบ่มีหญ้าน้ำกินบ่มีนั่นแหละครับคือปัญหาที่ได้เจอ ผมถึงปรับมาปลูกหญ้าเลี้ยงงัวอยู่แบบนี้ครับนี่คือเลี้ยงงัวหน้าฝนนะครับ ช่วงทำไร่ทำนาเฮาก็ต้องอยู่แบบนี้นะครับ สถานที่เฮาก็ต้องเตรียมไว้คอกครับพอได้เพิ่นได้ย่างนะครับปล่อยเป็นเวลาขังเป็นเวลา ช่วงนี้ผมเอามายืนคอกแล้วครับผมบ่ปล่อยลงแปลงอยู่แล้วครับบ่ปล่อยลงแปลง ว่าผมนับเดือนแล้วก็เหลือบ่หลายเดือน สองสาม เดือนนะครับไปได้เกี่ยวข้าว ก็ต้องตัดอย่างเดียวแล้วครับจากแปลงจากแปลงที่ปล่อยนะครับสองไร่สามห้าไร่นะครับผมสิเอา มาเป็นแปลงตัดให้พี่น้องครับ ผมล้อมไว้ห้าไร่ สามล็อกล็อกละไร่สองไร่นะครับ ก็เลยสิตัดแล้วครับต่อไปเป็นแปลงตัดแล้วปรับมาเลยครับ ปรับจากแปลงปล่อยมาเป็นแปลงตัดนะครับเพื่อจะตัดกินตลอด เก็บฝากพี่น้องเฮาตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับท้ายคลิปนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพรได้ดีพรได้เลิศ ดลบันดาลให้ท่านผู้รับชมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ